สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเจ้าขาคลิปก่อนหน้านี้พัชชาได้เฮ็ดตัวแซมบายศรีตัวแต่งบายศรีจากริบบิ้นไปแล้ว คลิปนี้พัชชาสิลองมาเฮ็ดบักเบ่งมึงพี่น้องจ๋าบักเบ่งไหว้พระนี่แหละเป็นบักเบ่งประยุกต์พี่น้องจ๋าไผสิใช้ริบบิ้นใช้กระดาษเฮ็ดก็ได้เด้อแต่มื้อนี้พัชชาจะพัชชาจะใช้ริบบิ้นผสมประสานกับใบตองวิธีพับกีบบักเบ่งของพัชชาเนาะจ้าสิใช้เป็นกีบผกาซ้อนจากริบบิ้นใช้ริบบิ้นสีเหลืองหนึ่งอันจ้ะพับเป็นกีบผกาลักษณะแบบนี้จ้ะพี่น้องจ๋าเอิ้นว่ากีบผกาเด้อจ้า บัดนี้เราใช้สองอันมาทาบกันเอิ้นว่ากีบผกาซ้อนพับหนึ่งสองมาอยู่ตรงกลางปึ๊บพับหนึ่งสองมาอยู่ตรงกลางปึ๊บนี่ บัดนี้เอาสองอันนี้มาซ้อนใส่กันหรือมาทาบใส่กันแล้วก็เว้นช่องไฟไว้นิดนึงให้เห็นสีเหลืองออกมาแน่พี่น้องจ๋าเนาะอันนี้เอิ้นว่ากีบผกาซ้อนเด้อจ้าแล้วก็แม็กไว้ให้เรียบร้อยหลังจากนั้นเฮ็ดแบบนี้เสร็จเรียบร้อยต่อไปเราจะมาเริ่มเฮ็ดกล้วยยอดใบบักเบ่งจ้ะ กล้วยยอดบักเบ่งนี่พัชชาจะใช้ใบตองซ้อนกันสองชั้นเด้อพี่น้องเด้อเพื่อความแข็งแรงของกล้วยยอดเนาะจ้ะ แล้วก็แม็กลงไป นี่ นี่จ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกะ ตัดตีนกล้วยออก บัดนี้เราก็มาเริ่มประกอบเวลาประกอบก็บ่ยากจ้ะพี่น้องจ้า ประกอบนี่พัชชาจะใช้การประกอบแบบบักเบ่งซับว่างเนาะจ้ะเพราะว่าเพื่อจะได้โชว์ลวดลาย จะได้โชว์ลวดลายของริบบิ้นถ้าเราบ่ซับว่างมันจะบ่ได้โชว์ลวดลายริบบิ้นพี่น้องจ๋ามันจะเป็นริบบิ้นธรรมดาไปเลยเนาะจ้ะส่วนสีริบบิ้นพี่น้องมักสีใดก็เอาสีนั้นเด้อจ้ะเอาตามความเหมาะสมพี่น้องจ๋าอืม พัชชาก็จะใส่ทั้งเบิด สี่ทิศสี่ทางสี่ด้านอืม นี่จ้ะ ไผอยากเฮ็ดแบบถาวรไว้บูชาพระก็ใส่กระดาษเฮ็ดกล้วยก็ได้เด้อไผบ่มีผ้า แล้วก็ใส่ริบบิ้นแต่ริบบิ้นนี่เวลาสีเพิ่นโดนๆไปนะเพิ่นถึกแดดแล้วเพิ่นอยากตายสีได้พี่น้องจ๋าบ่คือผ้าเด้อจ้ะ ส่วนผ้ามือนักวานก่อนก็มี เอฟ ซี ถามพัชชาก็บ่เคยเอาผ้าเฮ็ดคือกันเห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ จักมื้อนี่สิซื้อผ้ามาลองเฮ็ดเบิ่งอยู่พี่น้องจ๋า สิซื้อมาลองเฮ็ดอีหลีอยากลองเฮ็ดคือกัน นี่จ้ะอันนี้ก็ซับว่าง ซับว่างแล้วก็แม็กลงไป ซับว่างนี่มักถี่ก็ซับถี่มักห่างก็ซับห่างแต่พัชชาจะซับให้คำพอดีได้โซ ลายหรือว่าได้โซสีริบบิ้นเนาะจ้ะ ริบบิ้นสองชั้นถ้าแม็กบ่ดีก็แม็กบ่ลงเด้อจ้ะนี่ต้องใช้แม็กดีๆเนี่ยเด้อพี่น้องจ้า จ้ะ ชั้นที่สามก็ซับว่างให้ตรงกับชั้นแรก บัดนี้ซับว่างกันไปซับว่างกันมาเรื่อยๆพี่น้องบ่ได้ยุ่งบ่ได้ยากเลยจ้ะ เริ่มเป็นรูปเป็นทรงแล้วพี่น้องจ้า สีริบบิ้นก็เลื่อมมาบๆอยู่พี่น้อง ก็เลยอาจสิเห็นภาพบ่ชัดบ่เจนเนาะจ้ะ ซับว่างกันลงมาเรื่อยๆ ความใหญ่ความยาวตามที่เราต้องการเลยจ้ะ อันนี้เป็นบักเบ่งประยุกต์เด้อจ้ะ พัชชาก็จะเฮ็ดถี่แน่เพราะว่าเป็นบักเบ่งทรงน้อยบ่แม่นใหญ่ปานใดเด้อจ้ะ บ่ได้มีหยังหลายดอก ตอนนี้ส่วนของริบบิ้นก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋า เป็นลักษณะแบบนี้เนาะ พัชชาลงมาทั้งหมดหกชั้นเด้อจ้ะ บัดนี้พัชชาจะใช้ใบตองความกว้างประมาณหนึ่งนิ้วพี่น้องจ๋า พับเป็นสามเหลี่ยมธรรมดาจ้ะ นี่ แบบโบราณเลยจ้ะ มาใส่ ซับว่างกันลงมาเรื่อยๆคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ ก็เก็บชิ้นงานเนาะ จากขันบักเบ่งน้อยๆก็สิกลายเป็นใหญ่ขึ้นจักหน่อยพี่น้องจ๋า สับวางกันเลยจ้า จากกล้วยน้อยๆเฮาเฮ็ดต่อกันมาต่อกันมาก็จะเป็นใหญ่ขึ้นเห็นบ่พี่น้องจ๋า ตอนแรกพัชชาก็ว่าจะเฮ็ดบักเบ่งน้อยๆล่ะ มันน้อยไปโพดมันก็บ่สวย ถ้าไปตั้งหน้ารถใครอยู่หั้นนะ ยังให้เพิ่นโดดเด่นพี่น้องจ๋า พัชชาก็เลย เพิ่มใบตองใส่เข้ามาอีกเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกได้บ่แม่นว่าเคยเฮ็ดเด้พี่น้องเอ้ยเทื่อแรกคือกันจ้ะ อันที่สองก็ซับว่างลงมาแนวนี้จ้ะ จ้ะ ง่ายบ่พี่น้อง ชั้นต่อไปก็เรียงซับว่างกันมา ซับว่างกันมา ซับว่างกันไป ชั้นละสี่กาบ ให้จำไว้ว่าชั้นละสี่กาบ สี่กาบ ซับว่างกันไป ซับว่างกันมาแบบง่ายๆเลยจ้ะ กาบบักเบ่งซ้ายขวาทับซ้ายเป็นกาบบักเบ่งแบบโบราณพี่น้องจ๋า นี่ แม็กไซส์กาบหนึ่งสิแม็กอยู่ประมาณสี่ลูก ขวาสองซ้ายสอง ชั้นต่อไปชั้นที่สามให้ตรงชั้นแรกนี่ ลดหลั่นกันลงมาเฮ็ดถี่ๆแหน่น้อยนึง เฮาเรียงแบบนี้ได้ฝั่งละสามชั้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะซับวางไปซับวางมา บัดนี้ชั้นที่สี่พัชชาจะเฮ็ดกาบบักเบงนี่เพียงชั้นที่สามเลยเด้อจ้ะให้เพิ่นสูงขึ้นจักหน่อยพี่น้องจ๋าเพิ่นสิได้รูปได้ทรงพี่น้อง เออเพิ่นสิได้รูปได้ทรงเพิ่นเนาะ ถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้เพิ่นจะบ่ได้รูปบ่ได้ทรงเพิ่นได้พี่น้องเพิ่นก็จะยาวจะแลดมาเลยนะ เราต้องเฮ็ดสูงขึ้นบัดนี้ สูงขึ้นอีกหลายบ่พัชชาเอาตามความสวยงามเลยจ้ะนี่สูงขึ้นนี่หรือว่าเพียงกันเนาะ เวลาเราเอดอกไม้มาเพิ่นก็จะงาม อืม ขันหมากเบงตัวนี้เฮ็ดยอดบายศรีก็ได้พี่น้องจ๋าเฮ็ดไปไหว้พระวันศีลวันพระก็ได้เนาะจ้า ขวาทับซ้ายขวาทับซ้ายธรรมดา กาบขึ้นให้สูงขึ้น สูงขึ้นก็ต้องถี่กาบถี่ๆจักหน่อยพี่น้อง ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋าเวลาเฮาใส่ดอกไม้เพิ่นก็จะบานออกมาแนวนี้เนาะ กีบของใบตองต่อไปพัชชาจะเปียรัดคอใส่เด้อจ้ารัดคอนี่พัชชาเช็ดแบบพร้าวๆเด้อพี่น้องเด้อสิบ่ได้ให้เบิ่งเพราะว่าเปียไปหลายคลิปแล้วเนาะจะเปียรัดคอก็ได้เนาะจ้าเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยจังมาเบิ่งนำกันพี่น้องจ๋าว่าจะสวยงามส่ำใดเนาะจ้า ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋าขันหมากเบงผสมประสานริบบิ้นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดเจ้าค่ะ สวยงามบ่พี่น้องจ๋า เป็นแนวใดเนาะติชมเข้ามาเด้อว่าถูกอกถูกใจพี่น้องบ่เนาะพี่น้องเจ้าขา ขันหมากเบงใบตองผสมริบบิ้นเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดไหว้พระไหว้เจ้าวันศีลวันพระพี่น้องจ๋าหรือจะเฮ็ดเป็นยอดบายศรีก็ได้พี่น้องจ๋าแล้วแต่เลยเนาะจ้า เป็นจั่งใดพี่น้องติชมเข้ามาเด้อว่าถูกอกถูกใจพี่น้องบ่สำหรับคลิปนี้พัชชาสิได้ขอตัวอำลาพาจากไปก่อนเด้อพี่น้องจ๋าหากผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อหากพัชชาว่าบ่ม่วนสอนเร็วเกินไปบ่เข้าใจหรือว่าจั่งใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้สิได้ขอตัวอำลาพาจากไปก่อนจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าจะอยู่ดีมีแฮงเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องจ๋าให้กินบ่บกจกบ่ลงเงินไหลกองทองไหลเข้าเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปนี้และแชร์ออกไปก็ได้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า